หมอขอพูด ยองเซโยบุญพบกับหมอขอพูดเป็น อี พี ที่ หกสิบสอง แล้วนะคะ แล้ววันนี้หมอจะมาพูดเรื่องนอนหลับนาน สาม วันเป็นไปได้ยังไง พอดีหมอไปเห็นรายการหนึ่งนะคะ ที่ G Dragon เนี่ยเขาออกไปพูดถึงนะคะ การพักผ่อนของเขาว่าหลังจบคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็จะนอนนานไปเลย สาม วัน วันนี้นะคะ ก็เลยจะมาพูดคร่าวๆว่าคนเราเนี่ยมันนอนได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าสาเหตุที่คนเรานอนนานขึ้นเนี่ยมันเกิดได้หลายอย่าง อย่างแรกเนี่ยเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ healthy อยู่แล้ว แล้วเรานอน สาม วันเนี่ยมันอาจจะเกิดจากก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามี sleep deprivation หรือเปล่า หรือว่าการอดหลับอดนอน คนเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอดหลับอดนอนมาแบบติดติดกันหลายวันเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันจะชดเชย เพราะว่าการนอนคือสิ่งสำคัญที่สุด เคยพูดไปแล้วนะคะ เรื่อง อาร์ อี เอ็ม cycle นะคะ มันเนี่ยจะเพิ่ม อาร์ อี เอ็ม ขึ้นนะคะ ทำให้ช่วงระยะเวลาที่นอนหลับลึกอะ่ะ มันเพิ่มขึ้นกว่าปกติที่เรานอนอ่าดังนั้นแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยสามารถนอนได้ถึง สาม วันนะคะ เชื่อ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเข้าสู่ deep sleep นะคะ ร่างกายเนี่ยไม่จำเป็นต้องทานน้ำทานข้าวนะคะ เขาอยู่ในโหมดแบบพักผ่อนขั้นสุดอยู่ แต่ถ้าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบเราไม่ได้อดหลับอดนอน เรานอนอิ่มมาเป็นประจำ แต่อยู่ดีๆวันนี้เธอฉันนอนสามวัน อันนี้ผิดปกติแหละ อันนี้อาจจะต้องไปพบคุณหมอ ระหว่างที่เรานอนหลับเนี่ยเราอาจจะมี sleep apnea หรืออยู่ดีๆหยุดหายใจไปหรือเปล่า การที่เราหยุดหายใจไปเนี่ยทำให้เราต้องนอนนานกว่าเดิม ตื่นมาเนี่ยไม่สดชื่น อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์แหละที่คุณจะต้องเข้าไปพบแพทย์ เราอาจจะมีการ take ยาอะไรร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ ที่เป็นสาเหตุทำให้เรานอนนานมากขึ้น ก็วันนี้หมอมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะ That's all for today. Good.